สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆ วันนี้พี่กลิ้งก็จะมาแนะนำอะไรอีกแล้วนะคะ ลูกเตียนนะคะ ลูกเตียนเนาะ มันไม่ใช่กระท้อนนะคะ อันที่เมืองไทยพี่กลิ้งไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าลูกอะไรเนาะ แต่บ้านพี่เรียกลูกเตียนนะคะ ถ้ากระท้อนมันจะสีมันจะเข้มกว่าเนาะ พี่กลิ้งก็จะมาดองลูกเตียนนะคะ อันนี้เกลือนะคะ ปอกเปลือก พี่กลิ้งไปซื้อมากิโลหนึ่งนะคะ 5 เหรียญค่ะ ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ อันนี้เป็นบางทีปีหนึ่งละสองครั้งเท่านั้นเนาะ ไม่ค่อยจะเจอหรอก แต่ว่าอร่อยค่ะ เยื่อมันจะเป็นสีขาวค่ะ อันนี้เป็นสี มันจะสีแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกระท้อนมันจะสีมันจะเข้มเนาะ อันนี้มันไม่ขวาด มันไม่ฝาดนะคะ มันจะกรอบนะคะเพื่อนๆ กรอบค่ะ หอมด้วย มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ถ้ากระท้อนเนาะ มันจะ ถ้าไม่สุก มันจะฝาดมากเลย กินไม่ได้ค่ะ พี่กลิ้งซื้อมาเมื่อกี้นะคะ บางทีอยากกินมันไม่มีหรอกค่ะ ของแบบนี้ คือว่าคนทางเหนือเขาจะเอามาขายเนาะ นี่ค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ อันนี้ถ้าภาษามาลายูเขาก็จะเรียกบอสเตียนนะคะ บอสเตียน ถ้าเป็นลูกกระท้อนเนาะ เขาจะเรียกบอสเตย บอสเตยนะคะ ถ้าคนใต้มาเลเซียเขาจะเรียกว่าลูกทอน อันนี้ลูกเตียนนะคะ ถ้าเป็นคนใต้มาเลเซียเรียกกระท้อนเรียกลูกทอนนะคะ <laughs> มันแตกต่างเนาะ เขาจะไม่เรียกกระท้อน ลูกทอนค่ะ อันนี้ลูกเตียนนะคะ พี่กลิ้งก็จะสับนิดๆนะคะ ไม่สับเยอะๆค่ะ ดองลูกเตียนนะคะ สับแบบนี้ค่ะ อันนี้น้ำเกลือนะคะ พี่กลิ้งใส่เกลือ เกลือค่ะ แล้วแต่ชอบนะ บางคนชอบเค็มก็เค็ม เค็มเค็มหวานหวานเนาะ อันนี้ก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะคะ ให้เย็นแล้วพี่กลิ้งก็จะเอาใส่ขวดโหลค่ะ โอเค พี่กลิ้งก็จะเอาลูกเตียนนะคะ ลูกเตียนใส่ลงไปในขวดนะ ขวดพลาสติกก็ได้ ขวดโหลที่เป็นกระเบื้องก็ได้นะ โอเคค่ะ น้ำที่ต้มเมื่อกี้เนาะ เย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่กลิ้งจะถือ หนักเหมือนกันเนาะ โอเค ใส่น้ำตาลที่ต้มเอาไว้เนาะ กับเกลือ แช่ลงไป ให้จมเลยค่ะ ให้จมลูกเตียนนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำส้มแอปเปิ้ลลงไปหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่น้ำส้มแอปเปิ้ลลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกนี้เขาไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ เปรี้ยวนิดหวานหน่อยเนาะ ไม่ใช่เปรี้ยวแบบว่าสุดๆ เปรี้ยวนิดหวานหน่อย โอเค เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ 2 วันก็กินได้ค่ะ ถ้าพรุ่งนี้กินก็ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยเนาะ ประมาณ 2 วันเนาะ 2 วัน ถึงจะกินแล้วแบบว่าเปรี้ยวหวานจะเข้าไปข้างในได้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลูกเตียนดองนะคะ ลูกเตียนดองนะคะ Jeruk ก็คือดองนะ Jeruk buah setian นะคะ อันนี้มลายูเรียก ภาษามาเลเซียเรียก buah setian นะคะ ภาษาคนใต้เรียกลูกเตียนนะคะ ลูกเตียนดองนะคะ โอเค บายบาย ขอบคุณ thank you ค่ะ Kamsia ค่ะ